ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้กลับมาเจอกับช่อง My Travel Farm อีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับผม ผมจะพาทุกคนนะครับ ที่มี FC หลายๆ ท่านนะครับ ทักเข้ามาว่าเลี้ยงไก่ได้ มีลูกไก่ มีไก่ขุน แต่ว่าขายบ่ได้นะครับ เฮ็ดจั่งใดนะครับ แต่ขายไม่ได้นะครับ วันนี้นะครับ ถ้าขายไม่ได้นะครับ เลี้ยงไก่เป็น เลี้ยงไก่ได้ มีลูกไก่แต่ว่าขายบ่ได้เนี่ย My Travel Farm เราช่วยได้นะครับ My Travel Farm ช่วยได้นะครับผม มื้อนี้พามานั่งเบิ่งสบายสบายตาครับผม มื้อนี้สินะครับ มานั่งชมบรรยากาศตอนเช้านะครับ เราจะคุยกันไปชิวๆ นะครับผม อันนี้เป็นบ่อแหนแดงนะครับผม บ่อแหนแดงเรามี เดี๋ยวอาทิตย์นี้จะขยายออกอีกหนึ่งบ่อนะครับ จะเป็นด้านนี้นะครับผม แต่ว่าด้านนี้ใกล้กกม่วงเกินไปนะครับ อาจจะ ถ้าเที่ยเลี้ยงกบงูมันอาจจะมาลงนะครับผม ผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ My Travel Farm เราด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับพี่น้อง กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปดีๆ จากช่อง My Travel Farm แล้วนะครับผม <coughs> ครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เฮากะมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้นะครับผม จากที่หลายคนทักเข้ามานะครับ ว่าเลี้ยงไก่ได้นะครับ เลี้ยงไก่เป็น มีไก่นะครับ มีไก่ แล้วก็มีลูกไก่ขาย แต่ว่านะครับ บ่รู้ว่าจะเอาไปขายไสนะครับ แล้วก็บ่มีคนมารับซื้อให้นะครับ ตอนนี้ขายบ่ออกอิหยังซี้นะครับ My Travel Farm เราช่วยได้นะครับ My Travel Farm เราช่วยได้นะครับ ที่พี่น้องถามมาจั่งซี้ ถามมาแบบนี้ก็หมายถึงว่านะครับ เฮาหาตลาดบ่ได้ เฮาบ่มีการตลาดแม่นบ่ครับ เราหาตลาดไม่ได้ เราไม่มีการตลาดนะครับ เฮาบ่มีช่องทางประชาสัมพันธ์นะครับผม เราแสดงว่าเราไม่มีช่องทางประชาสัมพันธ์นะครับผม ผมก็เลยจะซอยพี่น้องนะครับ ในฐานะเฮาเป็นเกษตรด้วยกันนะครับผม เลี้ยงไก่นำกันนะครับผม ตรงจุดนี้ผมเคยผ่านมาก่อนนะครับ เลี้ยงแล้วบ่รู้ว่าจะไปขายไสนะครับผม ตอนนี้ผมมีโซเชียลอยู่ในมือก็คือช่อง YouTube ผมเนี่ยนะครับ ช่อง YouTube ผมนี่คือมีคนติดตามอยู่ประมาณ 23,000 คนนะครับ 23,000 กว่าคนนะครับผม ตอนนี้ก็ขึ้นเรื่อยๆ นะครับผม ผมจะซอยพี่น้องนะครับ คนไหนนะครับ พี่น้องคนที่เลี้ยงไก่คนใดนะครับ ทั่วประเทศเลยนะครับผม ทั่วประเทศเลย ผู้ใดที่เลี้ยงไก่ มีไก่อยู่ตอนนี้ มีลูกไก่นะครับ แล้วก็ขายบ่ได้นะครับ ขายไม่ได้ ไม่รู้จะไปขายที่ไหนนะครับผม มีพ่อแม่พันธุ์ไก่อยากขาย มีลูกไก่อยากขาย มีไก่ขุนอยากขายนะครับ เราจะช่วยประชาสัมพันธ์ให้นะครับ โดยที่นะครับ เราจะไม่ได้เก็บเรียกร้อง เฮาบ่ได้เก็บ เราจะ ทาง My Travel Farm นะครับ เฮาจะประชาสัมพันธ์ เราจะประชาสัมพันธ์ โฆษณา โปรโมทฟาร์มให้ทุกคนฟรีๆ นะครับ ฟรีๆ นะครับผม โดยไม่คิดอะไรสักบาทเลยนะครับ เพียงแต่ให้ทุกคนถ่ายคลิปนะครับ แอดไลน์มาหาผมนะครับ แอดไลน์มาหาผม แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ โปรโมทฟาร์มตัวเองนะครับ ว่าฟาร์มเจ้าของอยู่ไส ตอนนี้มีลูกไก่ พ่อแม่ ถ้ามีลูกไก่แล้วพ่อแม่พันธุ์เป็นจั่งใด ขายจั่งใดนะครับ ช่องทางติดต่อของแต่ละฟาร์มจั่งใดนะครับ ให้ประชาสัมพันธ์ในหั้น หรือนะครับ หรือผู้ใดที่เว้าบ่เป็นนะครับ ใครที่พูดไม่เป็นนะครับผม ถ่ายแต่คลิปมาซื่อๆ ก็ได้ เดี๋ยวผมอัดเสียงลงให้นะครับ โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ เฮาจะซอยกันนะครับ เราจะช่วยกัน เพราะมีหลายคนนะครับ เลี้ยงเป็น ไก่หลายกว่าของผมอีกนะครับผม แต่บ่รู้ว่าจะไปขายไสนะครับ ไม่มีช่องทางการโปรโมทนะครับผม ผมก็เลยสิซอยพี่น้องนะครับผม ซอยทุกๆ คนนะครับ เพราะว่าทุกๆ ฟาร์มที่ผมไปถ่ายมานะครับ เพิ่นก็มีลูกค้าเข้า ลูกค้าเข้าทุกฟาร์มเลยนะครับ เพราะว่าคนที่เบิ่งจากคลิปเฮาเนี่ยครับ ส่วนมากจะเป็นคนที่เบิ่งจากคลิปเฮาแล้วก็ไปติดต่อซื้อนะครับผม บางฟาร์มเพิ่นคิวยาวจนถึงสิ้นปีแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผม นะครับ แล้วก็ย้ำนะครับ ผู้ใดที่อยากให้เฮาประชาสัมพันธ์นะครับ ทักแชทมานะครับ ทักไลน์มานะครับ ID ไลน์ผม เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ด้านล่างคลิปนะครับ หรือติดต่อมาที่เบอร์ 099 982 1957 ID ไลน์ TUM 41136685 นะครับ เฮาจิซอยประชาสัมพันธ์โดยการผมจะโพสต์คลิปวิดีโอของฟาร์มคุณลงไปในช่องผมนะครับผม เพื่อให้คนทั่วประเทศนี่ได้เห็นว่าฟาร์ม สมมติว่าฟาร์มอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ มีไก่ 200 ตัวตอนนี้ไก่อยากขาย พ่อแม่พันธุ์อยากขาย เพราะว่าหยังวะติครับผม เพราะว่าตอนนี้นะครับ มีคนติดต่อเข้ามาหาผมมื้อละหลายสิบคนนะครับ ว่าอยากได้ลูกไก่ อยากได้พ่อแม่พันธุ์นะครับ เกือบทั่วประเทศ แต่ว่าผมบ่รู้ว่าผู้ใดมี ซึ่งจุดประสงค์หลักของทางฟาร์มเฮานะครับ จุดประสงค์หลักเลยนะครับ ถ้าอยู่ไกลนะครับ เราจะไม่ส่งลูกไก่ไปทางรถส่งไก่นะครับ เนื่องจากว่ามันอาจจะเกิดความเสียหายระหว่างทางได้ เนื่องจากว่ารถส่งไก่นะครับ เขาต้องแวะไปทุกอำเภอนะครับ แวะไปทุกอำเภอ แวะไปทุกจังหวัด กว่าจะถึงจุดหมายปลายทางนะครับ ใช้เวลาบางมื้อบางเทื่อใช้เวลา 3 มื้อ 4 มื้อนะครับ ไก่เราอาจจะสูญเสียนะครับ อาจจะตาย ถ้าบ่ตายกะอาการร่อแร่กว่าจะไปถึงคนรับนะครับ ก็เลยมีนโยบายว่าถ้าลูกค้าไม่มารับเองที่ฟาร์ม เราก็ขุนเองนะครับ แล้วเราก็ขุนเองแค่นั้นนะครับผม เพราะว่าเราก็ขุนไก่ขายอยู่แล้วนะครับผม ก็เลยถ้าพี่น้องคนใดที่อยู่ทางไกล อยู่จังหวัดไกลๆ จั่งซี้ ทักมาหาผมจะบ่ได้ลูกไก่จากผมหรอกครับ เพราะว่าเราไม่มี เราไม่ส่งรถส่งไก่นะครับ แล้วเราก็บ่สะดวกที่จะไปส่ง นอกจากลูกค้าสิสะดวกมารับเองจั่งซี้นะครับ เรามีให้นะครับผม ก็เลยพี่น้องทั่วประเทศมานะครับผม เพิ่นทักมาหาผมหลาย ภาคใต้ ภาคเหนือ ภาคกลาง บัดทีนี้ถ้าใครอยู่ภาคใต้ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน ที่มีลูกไก่ มีพ่อแม่พันธุ์ มีไก่ขุน ทักไลน์เข้ามาหาผมนะครับ แล้วผมจะบอกให้ถ่ายคลิป วิธีการถ่ายคลิปส่งมาให้ผม แล้วผมจะโปรโมทฟาร์มของพี่น้องให้โดยฟรีๆ นะครับ ไม่คิดค่าเสียหาย ไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆ สักบาทหนึ่งนะครับผม ก็เลยมาแจ้งข่าวพี่น้องนะครับว่าถ้าใครมีลูกไก่นะครับ มีไก่ขาย มีลูกไก่ขาย ขายบ่ออก My Travel Farm เราช่วยได้นะครับผม เราจะช่วยประชาสัมพันธ์นะครับผม แต่วิธีการถ่ายคลิปนะครับ ให้ทักไลน์เข้ามาหาผมก่อน ผมจะบอกวิธีการถ่ายคลิป ว่าจะต้องถ่ายยาวขนาดใดนะครับ ถ่ายกี่นาทีมันจึงสามารถส่งผ่านไลน์ได้อิหยังซี้นะครับ ถ้าผู้ใดสนใจนะครับ อยากให้ทาง My Travel Farm เฮาประชาสัมพันธ์ฟาร์มให้ ติดต่อกันเข้ามาได้ที่เบอร์ 099 นะครับ 982 1957 099 982 1957 ID Line TUM411366855 นะครับ สำหรับคลิปนี้จากกันไปแล้วครับ ผู้ใดที่เข้ามารับชมรับฟัง อย่าลืมกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่อง My Travel Farm แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปกันแล้วครับผม สวัสดีครับ